สวัสดีครับ ผมเบียร์ OK Bangpoo Channel วันนี้น้องๆจะพาไปหาของทะเล ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้อะไรกินกันนะครับ เราตามกันไปดูครับว่าวันนี้น้องๆจะพาไปกินไปทำอะไร อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ OK Bangpoo Channel ด้วยนะครับ นี่นะครับน้องๆพามานะครับ ดูนะครับ เรากำลังไปหากันนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรกันทำอะไรกินนะครับ เราจะตามกันไปดูครับ
ได้อะไรเอาหมด
ได้แล้วหมดเราทำกินได้กันหมดครับ เราตามกันไปดูครับว่าจะทำอะไรกินกันจะได้อะไรมาทำกินกัน ไปครับลุย
ไปกันเลยครับ
นะครับ กำลังไปครับ
ทีนี้เราเข้าป่าแล้ว
มาหาน้ำในป่านะครับ
เราก็จะไปหาดูตามอวนเก่าๆที่มัน ที่เขาลอยแล้วมันหลุดขาดมา เราก็ไปดูหาพวกแมงดาปูเล
ที่
ปลาที่มันมาติด
ตาติดอวนเก่าๆเราไปดูมันจะได้หรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ เราก็ไปหาดูป่านี้จะมีอวนเก่าๆที่มัน มันหลุดจากที่เขาลอย
นี่ครับ ต้นกงกลาง
สงสัยแถวนี้ไม่มี ไม่มีซากอวนเลย นู่นเราเจออวนแล้ว
นี่ลองตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนมีมีมีเปล่า
อันนี้ไม่ใช่อวน
อ๋อไม่ใช่ เจออวนแล้วนี่ครับเจอครับเจอแล้วครับ ได้แล้วมากินครับวันนี้ครับ
จะมีหรือเปล่า เราก็เข้าไปดูกันเลยครับ มันจะมีอะไรหรือเปล่า เผื่อเราจะฟุก
จะเจออะไรเปล่าไปดูแล้วครับ
โชคดี
วันนี้น้ำใสมากเลยครับดูนะครับ
บางทีผมก็เจอปู บางทีผมก็เจอแมงดา
น้ำใสมากเลยนะครับวันนี้ครับ ดูแล้วครับมีไหมครับ ไม่น่ามีอันนี้ครับ ไม่น่ามีนะครับ บางทีก็เจองูนะครับ
ไปครับ
ไปต่อครับ ไปต่อครับ
เผื่อจะฟุกเจอปู
ปูทะเลตัวครับ
นั่นโอ้โหอวนเจออวนอีกแล้ว
โอ้ยแล้วครับ
เจออวนอีกแล้ว
ต้นจากนะครับครับ
อวนเกะอยู่ต้นจากครับ
นี่ต้นจากครับ อวนสั้นและอวนยาวครับ ต้น
ไม่น่าจะมีอะไรเลยนะครับ
ไม่มีแล้วครับ ไปครับ
มี เหมือนจะมีปลาติดเน่าๆ
<laughs> มีแต่ปลาเน่าๆเหรอครับ บรรยากาศบรรยากาศสวยนะครับต้อยหมกมากับต้อยหมวกแดงนะครับวันนี้ครับ <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยอืม อะไรฮุบปลาฮุบเหรอ
ปลาปลา ที่เขาเรียกกันว่าปลาตีนแถวกรุงเทพเขาก็เรียกว่า
เดี๋ยววันหลังผมจะทำปลาตีนอะไรให้กินนะครับ
ปลามังกร นั่นไงอวน
ไหน
ใช่เปล่า
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยข้างหน้า ใช่อวนเปล่า
ไหนวะ เออใช่ใช่ใช่อ้วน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 
อวน เราเจออวนกันอีกแล้ว
อ้วนครับ เจออ้วนแล้วครับกันนะครับ มาครับ
ดูหัวแรกก่อนหัวแรก
เจออ้วนแล้วครับ
มีอะไรเปล่า อวนนี่มาทั้งปากเลยเนี่ย
อืมไม่มี
มีดูข้างหลัง
ไม่มีครับยังยังไม่เจอของกินครับ
เดี๋ยวยกนี้ขึ้นก่อน
เฮ้ยนี่นี่ไงไอ้แก๊ป
โอ้ย
ไอ้แก๊ป
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้แก๊ป
โอ้ย โอ้ย
แมงอะไรวะ
แมงดา
แมงดาอะไรอ่ะทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ
แมงดาจาน ดูดิแถวนี้มีอีกเปล่า
ไอ้สัตว์โอ้ยจะได้แมงดาจานเลย
โอ้ย แกะไงเนี่ยมีตัดเลย
สุดยอดเลยครับนี่ครับมาได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยว กลับนะ
นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ วันนี้เราไม่เสียเที่ยวนะครับเราได้ แมงดาจานหนึ่งตัวนะครับ
ได้อะไรเอาหมด
เราจะไปทำแบบเราจะไปทำแบบถูกวิธีนะครับ แมงดาจานนะครับไม่ใช่แมงดาถ้วยนะครับ
โอ้ย
โอ้ย
บางทีบางทีก็เจอปู
ปูทะเลใช่ไหม
ใช่ใช่ บางทีก็เจอปลากระพงเนี่ย
โอ้โหจะเจอปลาพงก็งานงอกเลยครับ
โอ้
<laughs> มันนึ่งเลยนะครับ แต่วันนี้เจอไอ้นี่ครับ
โอ้ย
แจบขอชื่อยูชูหน่อย
ครับวันนี้
กับหน้ามึงอะ
แมงดาครับ
ข้างข้างหน้ามึงเลยมันใหญ่ขนาดไหนตัวหน้ามึงกับแมงดา
ยังไงครับโอ้โห
โอ้โห ดูครับไม่ใช่เราเล่นนะครับตัวใหญ่จริงๆนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าโม้มันยังเป็นอยู่นะครับ
หาหาโม้นะครับ
โอ้ดูครับ
สุดยอดครับไปครับไปครับไปทำอะไรกินกันไปดูครับไปทำอะไรกินอะไรไปดูครับ ไม่รู้จะมีเครื่องปรุงอะไรหรือเปล่าครับ
ไปครับ เอาติดครับ
โอ้ เอาติดครับ นี่ครับ หาวละโมนะครับ มันยังเป็นอยู่นะครับ
อ่า เอาข้างหน้ามีอวนอีกไปดู
เรียบร้อยครับ วันนี้เรามาทำเตา โดยการใช้ดินเหนียวนะครับ นี่ครับนี่ทำเตาโดยการใช้ดินเหนียวนะครับ เราก่อใน พื้นไม่ได้เพราะอยู่บนแค่บนต้นไม้นะครับ วันนี้เราจะเราจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งวัน นี่ครับตอนนี้ อาจารย์จ้าติดไฟแล้ว เตาแบบพื้นบ้านนะครับใช้ดินออกก่อขึ้นมานะครับ
นี่ไงหนึ่งตัว
ไหน
ได้แล้ว นี่ไง นี่ไง
นี่ครับได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ ปลาปากแหลมหรือปลาอะไรอ่ะ
ปลาปลาอะไรอ่ะ
ปลากระทง
ปลากระทงเหวครับ
ลูกมันใช่ไหม
ใช่
เออใช่ใช่เลยเนี่ยโอ้ยใช่เลยเนี่ย เราวันนี้จะไม่ย่างกันนะครับ
สาธุอย่าดราม่าอย่าดราม่านะ
สาธุครับ อย่าดราม่านะครับ นี่ครับ ใช้ไม้ตีนะครับมันมามันมานี่นะครับหน้านี้ครับจะหาของง่ายๆอย่างนี้นะครับได้อะไรกินหมดนะครับ โอเคครับ ทำอะไรกินไปตามกันไปดูครับ นี่ครับเราอยู่กันในบนป่านะครับ หน้ากูครับ
มึงลงมาช่วย
เราอยู่กันในแค่จะทำแค่กันใน
ไม่ใช่นะทำไมมันยืดขนาด
บนต้นไม้นะครับ
คนละฝั่งเนี่ยเองได้ดีกว่า
นู่นกูไล่ไปนู่นแล้วไอ้ตัวฝูงนึงอ่ะ
กูเห็นแล้ว นู่นไปนู่นแล้วนู่นนู่น
นี่เรามาของจริงครับ มาหาของทะเลกินกันครับ แบบชิวๆ
เป็นไง
เก็บได้เมื่อไหร่ตายอ่ะ
ตัวกระโดดอ่ะตัวลอยอ่ะ
ใช้ไล่ให้มันเข้าฝั่ง
ทำไมแล้วมันจะกระโดดขึ้นฝั่งให้มึงไปเก็บไง
อืม
ฮะ ดูครับ ไฟก็ก่อใช้ แดดเอาครับ ยอดครับนี้ครับมาแบบชิวๆ
คิวคิว
หยิบมาเนี่ย เริ่มลงเตาแล้วครับ
กูไปได้หมูมาเข้าป่าเช้า
นี่ครับ
วางไว้เนี่ยวางเปรียบเทียบไว้
เราไม่กินนะครับตัวเล็กเราไม่กินนะครับเรากินตัวใหญ่เฉย
วางเปรียบเทียบวางบนบนตัวใหญ่เลยวางทับตัวใหญ่เลย
อืม
ดูเปรียบเทียบกันครับแต่ตัวเล็กเราไม่กินนะครับเรากินตัวใหญ่ครับตัวเล็กกินไม่ได้
ตัวตัวเล็กเราจะไปวางแม่
ทำไมกินไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ไข่
เดี๋ยวมันจะตายนะครับ
เออวางไง
นี่ครับดูครับแม่กับลูกครับ
หลังจากนี้เราไม่กินเราปล่อยไปนะครับ
<laughs> เราปล่อยไปนะครับ
อ้าวปล่อยครับ
เฮ้ยไม่มีไข่นะ
ไม่มี
สัตว์ตัวผู้
ตัวนี้ตีมันเลย
นี่ครับเจอตัวนี้ครับ เท่ากับตะแกรงเลยนะครับตัวหนึ่งนะครับถ้าไปเป็นร้านอาหารก็ประมาณเท่าไหร่ครับร้านอาหารนะครับ
โอ้ เกือบพันนะถ้าขึ้นมาตรฐานอ่ะ
โอ้โหครับ แล้วคือตัวนี้ตัวตัวเท่าจานเลยนะครับ
บาง
อ้าวที่นี่มีบานเหรอ
เราตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มแล้วครับ
บางไม่นั่นแหละ
เราทำไปกินเราตามกันไปดูนะครับ
ตั้งแต่แมงดาเลยใช่ไหม
เอาเลยทำทำสูตร
นี่แหละครับ
สุกแล้วนะครับ
แบบยำเลยอ่ะ
เริ่มแล้วครับอาจารย์ว่าไงครับ
สุกแล้วครับ
สุกแล้วนะครับ
ดูครับ
ดูครับ โอ้โหเหลืองหอม น่ากินมากเลยครับ อืม ดูครับไข่อย่างเยอะครับอายุก็ได้ไข่ประมาณถ้วยนะครับ
เอาพี่ไหนมา คุณมาเหรอ
สุกสุกแล้ว
ไปครับเราไปดูออกกันครับนี่ครับ
จาน ตัวดานแล้ว
เอานะพี่
เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเราครับ
จะเที่ยวหาหินด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยก้าวทิ้งลงน้ำหมดแล้วเมื่อกี้
เอาหินเหรอ
เฮ้ยเรามาช่วยช่วยกันดูขี้มา
ได้ครับ
มันอยู่ข้างล่างวิธีเราก็ตอนนี้เรานี้เราจะเอาหั่นเพื่อเอาไข่มันออก
ขี้อยู่นี่
ถึงมุมเลยกล้าถึงมุมเลย
ก่อนนะครับ
บอกแล้วมันไข่มันจะไหม้ติดตรงนั้นเห็นป่ะ
พอแล้วครับครับ ยอดครับตอนนี้ครับ
แกะปลาย่างไง
เฮ้ยปลาอะไรไว้ตัวตัวเบลอเลยตรงนั้นน่ะ
อะไรมันคลื่น
นั่นน่ะน่ะ
คลื่นมันกระแทก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดนะเพิ่งตัดนะดึงขึ้นมาก่อนเออดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาก่อนครับ
มึงเห็นถุงขาวๆใช่ป่ะ
อืม
นี่นี่ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจะดึงออกมาเนี่ย มันติดอย่างนั้นไม่ดี
ไม่ดีจัง
ต้องให้ต้องให้ช่างให้มาแบบเอามันหักมาหน่อย
ทดสอบครับ
ทดสอบกันครับนี่ทีเดียว
นี่
อืมน่ากินอ่ะสุดยอด
ดีไหมครับมันดีไหมครับ
เอาการทดสอบมือการร่วงนั้นกล้องเลยนะ
ก็ ตัวช้อนตัว
โคตร
นี่นะครับ
ช้อนมา
โคตรมันอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งตัดเอาเอาขูดขูดขูดใส่กระป๋องก่อน
นี่นะครับ นี่ครับจากนี่นะครับดูนะครับจากนี่นะครับจากนี่มากินเลยครับ
อย่าเพิ่งตัดเลยก็
ไม่ใช่เดี๋ยวเคลียร์ขี้มันไอ้นี่มันก่อน
ดูครับ
เอออย่าเพิ่งตัด
อืม สันก้าครับวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เราจะทำยำไข่แมงดานะครับไข่แมงดาจาน
อ่าไม่อ่ามีเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ เครื่องมีหัวหอม
โอ้เลยแม่งอร่อย
หัวหอมหอมแดง ต้นหอมตะไคร้
เออจริงไข่แม่งสุดยอดเลยอืมเคี้ยวได้แบบเด้งๆ
พริก ผักชีใหญ่เรา
ขาดมะม่วง
ใส่ใส่ที่ใส่ที่มีครับมะม่วงไม่มี
ดูเล่น
มะม่วงมีแล้วก็ใส่ที่มีนะครับ
เรา ครับ อันนี้เดี๋ยวเรา
นี่นะครับ
มีอุปกรณ์
อันนี้ไข่แมงดาที่ตัวเดียวนะครับเท่านี้นะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะคลุกทีเดียวเลย
โอเคครับ ง่ายๆนะครับเรา
เมื่อกี้ที่เราแคะกันมา
นี่นะครับจานนึงครับประมาณจานนึงครับ
นี่น้ำยำเราเตรียมมาแล้วนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
นี่นะครับเราทำง่ายๆครับ ราดเลยครับ ไม่ต้องคลุกครับไม่ต้องคลุกครับไม่ต้องคลุกครับเอาอย่างนั้นเลยครับเอาอย่างนั้นเลยครับ
ด้านนี้เลยนะครับ
เอาเอาอย่างนี้เลยครับ
อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ
อุ๊ย
นี่ปลาย่างที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวจะใส่ผงมาล่าด้วยนะครับ
เอ้ยใครเขา ต้นไม้กิ่งนี้ไว้ คานวะ
เขาบังลม
มันปลูก
ฉากด้วยถั่วครับ เรียบร้อยครับไม่มีผักชีใช้ต้นหอมแทนนะครับ
ผักชีอยู่ข้างล่างแล้วไง
ผักชีไม่มีโรยหน้าใช้ต้นหอมโรยหน้าแทนนะครับ
ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
คุยผักชีขึ้นมาหน่อยดิ
ไม่คุยครับขี้เกียจคุยครับ
เดี๋ยวเรากินกันอย่างนี้เดี๋ยวเรากินลองชิมมาดูครับ
อืม
ครับผม วันนี้ก็ ยำแมงดาที่ได้มาเมื่อกี้ ลองมาชิมกันดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
รู้ไม่ทันวะ
อืมดูดูไข่ครับดูดูเม็ดเม็ดเป็นเม็ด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 เลยครับ ดูนะครับ อืม ลองดูครับ
ไม่ต้องมีไม้ฝาดสักอันไม้ฝาดเล็กๆนะ
อืม มาตรฐานครับ ไข่แมงดาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม เรามาดู ปลาอีกที่เราได้มาเมื่อกี้ครับปลาครับใช้มือเลย ปลาลาก อืม ขอกินสดๆก่อนยังไม่จิ้ม อืม ปลาเข็มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ขอขออีกทีขอช้อนหนึ่งขอช้อนหนึ่งขอจิ้มจิ้มเลยทีนี้ อุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ ไข่บาเลยอ่ะ เนื้อขาวมากอ่ะ อื ยอดครับ อืมดูครับ อืมนี่นะครับไข่แมงดาทะเลนะครับแมงดาจานนะครับ จานนี้ไม่มีพิษนะครับ ถ้าประมาณภัตตาคารก็ประมาณ จานนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อย แต่เรากินแบบชาวเลนะครับ อืม ไข่แมงดาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ครับผมเราวันนี้ ก็เราก็มีประมาณนี้นะครับดูแล้วครับ ที่เราทำกินกันนะครับ วันหน้าอยากให้ทำอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้เราก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดแชร์กดถูกใจ ให้ OK Bangpoo Channel ด้วยนะครับ ไปครับพวกเรา